สวัสดีทุกคนวันนี้พี่จะมีเคล็ดลับความสวยมาบอกทุกคนนะเอ๋หลายคนทักนะว่าพี่ตัมาทำอะไรมาดูดีขึ้นนะคะหน้าดูกระจ่างใสนี่เลยสําหรับใบหน้านะพวกฝ้ากระจุดดำดๆนะพี่ตั๊กจะใช้ตัวนี้เลยเอมี่ไฮายาเอเซนเซรัมดูแลพวกฝ้ากระจุดดำนี้แหลดูจางลงอันนั้นคือภายนอกนะแต่ว่าภายในสิเราต้องสวยจากภายในด้วยนะจ้ามาสู่ภายนอกพี่ตั๊กใช้ตัวนี้นี่เลยคู่กันไปเลยลิลลินตัวนี้เนี่ยนะคะนางเอกเขาคือ ทำมมจากเปลือกสนเยอรมันมีงานวิจัยด้วยนะเปลือกสนเยอรมันเนี่ยมีวิตามินซีสูงกว่าวิตามินซีั่วไปถึงห้าสิบเท่าไปเซิร์ชดูได้เลยพี่จักทานทุกวันเลยวันละหนึ่งเม็ดนะคะสะดวกตอนไหนทานตอนนั้นนี่วันแล้วก็จัดซะเลยดีกว่าวันนี้ยังไม่ได,ยไได้ยังไม่ได้ทานเลยนะคะขอบคุณค่ะนี่หนึ่งเม็ดค่ะจัดไปต้องมีติดกระเป๋าขาดไม่ได้เลยนะคะนึกได้ก็ใสป่ปากไปเลยเอาที่คุณสะดวกทานตอนไหนก็ได้นะคะเรามาสวยจาก ภาในสู่ภายนอกกันนะจ๊ะจัดส่งฟรีเก็บเงินปลายทางด้วยจำชื่อนี้ไว้ให้ดีนะคะลิลินหน้าคุณจะได้กระจ่างใสอันนี้เป็นแบบสองแรงบวกเข้าไปเลยนะคะสวัสดีทุกคนวันนี้พี่จะมีเคล็ดลับความสวยมาบอกทุกคนนะเอ๋หลายคนทักนะว่าเอ้พี่จะมาทำอะไรมาดูดีขึ้นนะคะหน้าดูกระจ่างใสนี่เลยสำหรับใบหน้านะพวก ฝ้ากระจุดดำๆนะพี่ตักจะใช้ตัวนี้เลยเอมี่ไฮายาเอเซนเซรัดมดูแลพวกฝ้าละจุดดำให้แลดูจางลงอันนั้นคือภายนอกนะแต่ว่า